เจโตลืมตอบโยมเจโต เดี๋ยวปิดท้ายเจโตนิดนึง ขอถามอีกนิดนึงเรื่องอะไรนะเจโตยังไงนะ ขอใหม่ นะ
ลักษณะของเจโตวิมุตติครับและคุณประโยชน์ของเจโตวิมุตติครับ
ลักษณะของเจโตวิมุตติต้องใช้พระสูตรนี้คือที่พระเจ้าตรัสว่านะ สมถะทำแล้วได้ประโยชน์อะไร พระองค์บอกว่าสมถะทำแล้วจิตจักเจริญ จิตเจริญแล้วได้ประโยชน์อะไร พระองค์บอกว่าจักละราคะได้ นะ ละราคะได้แล้วได้อะไรได้เจโตวิมุตติ นะหลุดพ้นด้วยสมาธิ คำว่าราคะคำนี้แทนโทสะโมหะทั้งหมดนะ ราคะโทสะโมหะแทนด้วยคำเดียวว่าราคะก็ได้ ในพระสูตรที่พระเจ้าตรัสเนี่ยเช่น ถ้าราคะในรูปธาตุ เวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุเป็นสิ่งที่ภิกขุละได้แล้ว อารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลง วิญญาณไม่มีที่ตั้งอาศัยหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามได้เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่นเพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเอง เพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวเมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตนเห็นไหม ปรินิพพานเลยละราคะอย่างเดียวเห็นไหมแต่ต้องราคะในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ นะ ดังนั้นสมถะเจริญแล้วนะจิตจักเจริญจิตจักเจริญแล้วละราคะได้ละราคะได้แล้วได้เจโตวิมุตติเป็นอย่างนี้ และคู่กันคือวิปัสสนาทำแล้วได้ประโยชน์อะไร ปัญญาจักเจริญ ปัญญาเจริญแล้วได้ประโยชน์อะไร จากละอวิชชาได้ ละอวิชชาได้แล้วได้ประโยชน์อะไรได้อะไรได้ปัญญาวิมุตติ นี่เป็นอย่างนี้ นะ
อาจารย์คะสั้นๆได้ไหมคะ
เชิญก่อนเลิกนะ
อย่างนี้ ขอบคุณค่ะ อย่างนี้การที่ไม่หลงในอารมณ์แล้วก็ปรุงแต่งน้อยลงนี่คือเข้าเจโตวิมุตติได้ใช่ไหมคะ
ไม่หลงในอารมณ์ปรุงแต่งน้อยลง เข้าเจโต มันก็เข้าได้ทั้งสองอย่างนะ มันแล้วแต่
แล้วแต่
เพราะจริงๆแล้วใครจะเข้าเจโตหรือปัญญามันมองกันไม่ค่อยออกมัน คนอื่นก็ไปชี้ไม่ได้เพราะมันไม่สามารถจะตามขนาดจิตคนนี้ได้ว่าคนเนี้ยเจริญสมถะหรือวิปัสสนาอันไหนมากกว่ากันเราไม่สามารถฟันธงได้เลย
นอกจากผู้ภาวนาเองใช่ไหมคะ
นอกจากพระพุทธเจ้า นะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับจริงๆตัวคนตัวเราเองก็ยังไม่รู้ว่าเราเนี่ยอินทรีย์แก่กล้าหรือเปล่า มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมเพราะเราไม่มีปุเพนิวาสานุสติญาณในอดีตว่าโอ้โหอดีตเคยสร้างมาขนาดไหน ผู้เจ้าเท่านั้นเลย
แล้วผู้ภาวนาจะไม่ทราบด้วยตัวเองเหรอคะว่า
ทราบในหลักเกณฑ์ที่ผู้เจ้าบอกไง
หลักเกณฑ์
ทราบอินทรีย์กับทราบการหลุดพ้นต่างกันนะ
ค่ะ
โยมไม่ทราบว่าอินทรีย์โยมแก่กล้ามากหรือน้อย
ค่ะ
แต่โยมจะทราบว่าฉันบรรลุแล้ว เพราะว่าฉันมีองค์ธรรม ตามที่ผู้เจ้าบัญญัติ
อืม
เช่นมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวฉันมีศีลเป็นที่รักของพระอริยเจ้าหรือฉันเห็นอริยสัจสี่หรือฉันมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินมีจาคะอันปล่อยแล้ว คนนั้นต้องรู้
ต้องรู้ตัว
นะ แต่อันนี้คนละมุมกันคนละอันกัน
เหมือนกับว่าจิตหลุดพ้นก็รู้ว่าจิตหลุดพ้น
ใช่ถูกต้อง
จิตมีนันทิก็รู้ว่าจิตมีละนันทิ
ใช่ใช่
จิตหลงก็รู้ว่าจิตหลงในอารมณ์
นะ อ่าฮะอ่าฮะอ่า
ถูกค่ะ